เอาละครับ วันนี้เราก็มีงบอยู่ 300,000 ทองครับ ไม่ใช่ละ วันนี้เราก็มีแค่ 30,000 ทองครับ แล้วก็ของที่ผมอยากได้วันนี้ก็คือกางเกงนี้เลย แล้วก็จะมา craft กางเกงทองครับวันนี้เนี่ย แล้วก็ด้วยงบ 30,000 ทอง แล้วก็ มันก็ไม่น่าจะพอครับ 30,000 ทองเนี่ย แล้วก็ต้องไปฟาร์มใหม่นะ นี่ แต่ก็มา craft หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวก็จะ craft สักทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปฟาร์มนะ บอกเลยครับว่าวันนี้ยาวๆแน่ เราก็จะ craft มา 15 ครั้งเลย แล้ว 30,000 ทองเนี่ยมันก็ ไม่รู้ว่าจะได้ถึง 5 ครั้งเปล่านะ แต่ก็มาครับ แล้วก็ craft มา นี่ แล้วก็จะ craft ทีนึงก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปฟาร์มนะ กางเกงครับ แล้วก็เฮ้ย มันใช้ 6 เลยเหรอ มันก็ใช้เยอะจริง แล้วมา โอ้โห ตอนนี้ดูดิ ของในตัวผมนี่คือแบบมันแทบไม่มีเลยนะ แล้วก็ต้องไปไล่ฟาร์มใหม่ครับ อันนี้บอกเลยว่ายาวจริง แล้วก็เดี๋ยวจะมา test สักรอบหนึ่งมาดูครับว่าดวงวันนี้เนี่ยเราจะดวงดีเปล่า แล้วก็ต้อง test ก่อนนะ ก่อนจะไป craft เนี่ย แต่ก็มาครับ แล้วก็ต้องจัดหน่อยนะ สักชุดหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะได้อยู่ นี่ ตอนนี้ของทองที่ผมมีมันก็ใกล้จะครบเลยครับ ตอนนี้ก็ขาดกางเกงนะ แล้วก็ปืนหนักกับอามีดเนี่ย เดี๋ยวเราก็ค่อยทำครับ ตอนนี้ก็ขอเอากางเกงก่อน มา เดี๋ยวเราก็ซื้อเลยละกันครับ เดี๋ยวก็ จะ craft แค่รอบเดียวนะ ตอนนี้ก็เหลือ 30,000 ละ แล้วก็ craft ไป ทีเดียวนะ ถ้ามันออกม่วงเนี่ย ไม่ก็ทองวันนี้ถือว่าเราดวงดีเลยครับ แล้วก็มาทีเดียว ปึ๊บ นี่ไง เป็นไงล่ะ ดวงวันนี้ก็ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวมาครับ ชิ้นแรกเราก็ได้สีฟ้ามานะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปฟาร์มแล้วกัน มาแค่นี้ก่อนนะ เมื่อกี้ผม craft อีกอันนึงครับ เดี๋ยวก็ยังไม่ได้กดนะ แล้วก็ craft ของเผื่อไว้ นี่ดูดิ ได้ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวก็แค่นี้ก่อนนะ ดูดิ ของในตัวนี่คือหมดทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ต้องวิ่งฟาร์มครับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะไปฟาร์มแบบไวๆเลย แต่ว่ากางเกงเนี่ยมันก็ใช้พวกเมล็ดแฟลกซ์นะ แล้วก็ น่าจะใช้เป็นพวกสัตว์อะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปฟาร์มนะ มันก็มีจุดฟาร์มอยู่ น่าจะไม่ยากครับวันนี้เนี่ย แล้วก็จะทำแค่กางเกงนะ มาแถวนี้ก็มีเมล็ดแฟลกซ์เยอะ แล้วก็จัดหน่อยแล้วกัน แล้วเก็บผ้าเลยนะ นี่แล้วเราก็จะได้มา ยาวๆครับแถวนี้มันเรียงเป็นแถวเลย แล้วก็ฟาร์มแป๊บหนึ่ง เพราะว่ามันก็ใช้ไม่ได้เยอะครับ แล้วก็มีงบอยู่ 30,000 ทองนะ แล้วดูดิผมมาตรงนี้นี่คือมันก็มีพร้อมเลยนะ เมื่อกี้ก็เก็บภาพมาครับแล้วก็มีสันด้วยเนี่ย แล้วก็ยิงไปแล้วก็ไม่ต้องไปไกลครับวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวก็ครบเลยนะ ไปครับตอนนี้ก็พร้อมละแล้วก็เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวจะลองกลับบ้านดูครับไม่รู้ว่าจะพอเปล่าเดี๋ยวไม่พอแล้วก็ค่อยมาใหม่นะ แต่ก็น่าจะพอได้อยู่ครับเมื่อกี้ก็แต่ละอย่างก็100 กว่าแล้ว มา เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะได้ปะ15 ครั้งเนี่ย นี่ มาถึงบ้านละ เดี๋ยวไปแปรรูปก่อนแล้วกันครับไม่รู้ว่าของจะพอเปล่านะ แล้วก็เพิ่มไป แต่ผมว่าน่าจะพอนะมันก็เยอะอยู่ และงบผมก็มีอยู่ 30,000 เมื่อกี้เนี่ย แล้วก็น่าจะพอไหวครับ มา ทีนี้มันขาดอะไรวะเนี่ย RICHMAN SHOP โลหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดเติมเกมใหม่ Undawn ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองเป็นไหนๆสามารถเติมผ่านเว็บใช้แค่ UID พร้อมเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมายและพิเศษสุดกับระบบผ่อนชำระสูงสุด10 เดือนจะเติมหนักแค่ไหนก็สบายเติมคุ้มเติมไวเติมได้24 ชั่วโมงสามารถติดตามช่องทางสั่งซื้อและเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ตอนนี้ก็ได้11ว่ะและเราก็คราฟไปแล้ว1นะแสดงว่าเราก็ขาดอีก3ครับโอ้โหยังไม่พอว่ะ อย่างนี้เราก็ต้องไปฟาร์มใหม่ครับเพราะว่าผมก็จะคราฟทีเดียวนะ15 ครั้งอะไรอย่างนี้ โอ้โหเดี๋ยวก็จะพอเลยครับเดี๋ยวก็ขาดอีกนิดเดียว นี่นิดเดียวจริงแต่ก็มันขาดหมดทุกอย่างเลยตอนนี้เนี่ยไอ้พวกหนังเลยก็ไอ้เมล็ดแฟลกซ์นะ แต่ก็ไปครับอีกไม่เยอะละนิดเดียว และเราก็จะได้กางเกงทองมา นี่ มาได้มาแล้ว แล้วก็แปรรูปไป ตอนนี้ผมเอามาอย่างละ100นะ แต่ก็น่าจะพอเลยครับ นี่ อันนี้เราขาดแค่ไอ้หนังอันนี้อย่างเดียวครับ ไอ้บอร์ดไฟเบอร์เนี่ยเราก็ครบเลยนะ30เนี่ย แต่ก็ง่ายน้อย แค่นี้เองครับมา แต่รอบนี้ก็น่าจะพอเลยครับดูดิ นี่ครับมา แล้วก็จะได้ครับแล้ว ตอนนี้เวลาที่เรารอคอยก็มาถึงเลยครับแล้วก็ craft ได้15 ครั้งนะเพราะว่าผม craft ไปแล้ว1ครั้งก็เหลืออีก14เนี่ย แล้วก็มาครับมาดูว่าวันนี้เนี่ยเราจะคุ้มปะในงบ 30,000 เลยก็ผมไปฟาร์มเองที่เหลือครับนี่แล้วก็ craft มา แล้วสิ่งที่เราอยากได้ก็คือกางเกงนี่เลยครับอย่างอื่นเราก็มีครบละ แล้วก็มาครับยาวๆแล้วครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มากดต่อเลยครับ และก็ไม่มาตามนี้เลย ตอนนี้ผมก็ขาด ผมขาดปืนหนักครับแล้วก็มีดนะถ้าผมได้กางเกงมาเนี่ยและเราก็จะทองทั้งตัว ยาวๆโอ้โห ไม่มาแล้วว่ะ ตอนนี้ก็เหลือ8ครั้ง แล้วก็ไปต่อเลยครับงานไว นี่ ตอนนี้รู้สึกว่าได้ฟ้ารัวๆเลยว่ะ ม่วงเท่าไหร่ม่วง1เองปะ นี่โหยรัวจริง ตอนนี้ก็เหลือ6แล้ว โอ้ยมาแล้วแต่อย่างนี้ตอนนี้เราก็ได้ทองมาเลยครับแล้วก็เหลืออีก5ครั้งไปต่อ เฮ้ย เอาว่ะแล้วมันอย่างนี้เลยมาติดๆเลยครับมันต้องแบบนี้ ไป ตอนนี้ก็เหลือ3เอาว่ะติดอย่างนี้เลย2ครั้งอ่ะ นี่แล้วจังหวะนี้มันกำลังมาครับเราจะหยุดไม่ได้นะเราก็ต้องไปต่อเราคราฟเลย นี่ มา แล้วก็ม่วงว่ะ แล้วก็มาดูครับว่าครั้งที่15นี้เราจะได้ปะ แล้วก็ไม่มาว่ะโหเพราะว่ามันได้ติดมาเลยนะ2ครั้งอะ แต่ว่าเราก็ต้องไปต่อครับจังหวะนี้มันมาไงแล้วก็ ครับต่อแล้วกัน นี่ แต่ก็น่าจะได้อีกครั้งหนึ่งครับ ไปแล้วก็เอาให้หมดเลยนะ เมื่อกี้มันก็ได้2เลยว่ะแล้วก็ติดด้วยนะโคตรดีอ่ะ ไปครับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูออฟครับว่าได้ออฟอะไรบ้างนะ แล้วก็ ทีเดียวครับแล้วก็ต้องจัดเลยวะแล้วก็กดเลย แล้วมาดูกันครับว่าครั้งที่16เราจะได้ไหม เฮ้ยเอ้าแล้วก็มาจริง ผมได้3เลยว่ะเฮ้ย16ครั้งได้3มันต้องอย่างนี้เดี๋ยวไปดูครับ ทำไมมันโคตรดีอย่างนี้วะเนี่ย ดูดิ ผมคราฟไป16ครั้งอ่ะแล้วก็ได้ทองมา3เลย เอาจริงนี่คืออยากได้แค่ชิ้นเดียวอ่ะที่แบบไปคราฟมา15ครั้งนะ แล้วก็มันมาว่ะ เราต้องแบบนี้เราจะได้เติบโต โอ้โหเดี๋ยวมาไล่ดูออฟครับแล้วออฟไม่ดีเราก็แยกส่วนไป ของดีจริง เมื่อกี้นี่คือแบบว่ามันออกมาติดต่อเลยนะ2ครั้งอ่ะแล้วก็ทองครับโคตรดีอ่ะ แล้วก็ครั้งที่15ผมไม่ได้ไงแล้วก็ไปครับต่อครับอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ได้เฉยเลย นี่ เอาว่ะ เดี๋ยวก็ลงตลาดเลยครับเราก็ได้มาเยอะไงเราก็ต้องขายนะ แล้วก็จังหวะนี้ก็สุ่มออฟหน่อยแล้วกัน มาเดี๋ยวก็จะสุ่มออฟครับแต่นี้ก็มีไม่กี่ขวดเองนะ แล้วก็พอได้อยู่ผมว่าเดี๋ยวออฟดีๆมา เฮ้ยเฮ้ย อันนี้คือหลอดบนนี่คือมันเต็มหลอดเลยนะ โอ้โหแล้วแต้มก็200กว่าครับโคตรดีอ่ะ แต่ที่ผมว่าราคาพุ่งแน่นะเพราะว่าไอ้2หลอดข้างบนนี่คือมันเต็มนะ นี่ เอาเว้ย HP สูงสุด43แล้วก็ดูดิ ออฟดีอยู่นะสายยิงเลยครับอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ป้องกันได้อยู่เพราะว่าเป็นกางเกงครับ นี่ ผมว่าอย่างนี้ขายแพงแน่นอนแหละถึงไม่ใช่ออฟม่วงแต่ว่ามันก็เต็มหลอดนะแล้วก็2หลอดเลย แล้วก็ กางเกงที่เหลือก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ไปดูออฟมันครับ แล้วก็ปรับแต่ง ดูดิ ต้านทาน damage critical ครับ 6.5% แล้วก็มันตันที่เท่าไหร่ นี่ครับโอ้โห 6.5% นะแล้วก็ HP สูงสุด 43 นี่ HP สูงสุด 43 ครับถือว่า2หลอดนี่คือมันเต็มหลอดเลยนะ อย่างนี้ขายแพงแน่นอนนะผมว่าหลักแสนนะ ว่า เดี๋ยวเราก็จะปล่อยสัก 200,000 แล้วกันครับไม่ออกเราก็ใช้เองนะจังหวะนี้เนี่ยแต่เราก็ได้มา3ด้วยไงอย่างเยอะ เอาว่า วันนี้ก็ถือว่ามานะแล้วก็ใช้ไป 30,000 ทองครับแล้วก็ฟาร์มเองอ่ะ แล้วก็ได้ของดีมา ปล่อยเลยครับ 200,000 ไม่ออกก็ใช้เองจังหวะนี้ ส่วนที่เหลือเราก็ขายไปค่า 80,000 นะ นี่ ขอ 80,000 พอเพราะว่าราคาในตลาดก็มีคนขายอยู่ที่ 80,000 นะแล้วก็ขายเท่านี้เลยครับ วางไปแต่นี้มันก็ยังใช้ไม่ได้นะแล้วก็ต้องเลเวล86แต่นี้ก็83เอาว่าดีจริง อันนี้บอกเลยครับว่าเรารวยอ่ะเพราะว่าเอาจริงวันนี้ทองผมเหลือแค่ประมาณ 30,000 ครับแล้วก็ อยากได้ของทองไงก็เลยต้องไปฟาร์มครับแล้วก็มาครับแล้วก็ได้อย่างเยอะเลย มาเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาฟาร์มของแล้วก็มาครับของให้ดูนะแต่ก็โคตรแจ็คพอตเลยได้มา3เลยครับ หวังว่าผมจะขายออกครับตอนนี้ก็มีของขายก็เยอะมากนะดูดิถุงมือแล้วก็กรอบอะไรอย่างงี้โอเคครับไปเจอกันใหม่นะไปละ